วันนี้เรามีแขกมาบ้านค่ะ คือบ้านคุณสมรักษ์คำสิงห์
แต่ถ้าไม่รอดล่ะคะ
นี่ดอกอะไร ดอกไม้ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร flower เอ๊ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ฝากติดตาม Tara ด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้เรามีแขกมาบ้านค่ะ มาเยี่ยมบ้านกันนะคะ คือบ้านคุณสมรักษ์คำสิงห์เขามาจริงๆนะ ไม่ได้โม้ด้วย มันเป็นเหตุเกิดจากเราไปอัดรายการแล้วเจอน้องเบสลูกพี่สมรัก แล้วน้องก็บอกว่าอยากมาเยี่ยม Tara จังเลย มาสิ เรามากินข้าวกันที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวให้ขึ้นไปช่วยเลี้ยงหลาน
Okay.
ดูซิว่าน้องเบสแล้วก็น้องบาสด้วยนะพี่น้องอยู่กับ Tara แล้วจะเป็นยังไง Tara หูบูแม่
หูแม่
แม่ ลองดูซิว่า Tara จะซนขนาดไหนนะคะ ไม่ให้แม่พูดหรอกแม่ต้องพูดหรอกแม่ต้องพูดแม่ไม่พูดแม่ต้องคุย ห้องนี้ก็เป็นห้องประจำของ Tara นะคะเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยมาอยู่ที่ห้องนี้กันนี่แหละ อยู่ในคอกเนี่ยเขาเรียกว่าคอกกั้นเด็กอะนะ ดูสิว่า Tara จะเล่นด้วยหรือเปล่า จะงงแงไหม ถ้าน้องเขาร้องเพลงให้ฟังแล้วจะฟังหรือเปล่า Tara ต้องอย่าแกล้งพี่เขาเยอะนะลูก แล้ววันนี้นะไม่รู้จะอะไรว่าหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่นอนเลย
Okay.
ยังไม่ได้นอน Tara จะเป็นประมาณนี้สมมติเวลาปล่อยไว้เฮ้ยแม่ออกไปข้างนอกละ แม่ออกไปข้างนอก แม่ออกไปข้างนอกได้ไหม ได้ไหม นั่นไง นั่นเนี่ย เรียกแม่เหรอลูก เรียกแม่เหรอลูก จังจึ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 ง แล้ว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 จึงจึงตาจึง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 อาจารย์จึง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 ไปแล้วนะ แม่ไปดีกว่าแม่ไปดีกว่า แม่ไปดีกว่า นี่คือตัวอย่างคร่าวๆของการอยู่ห่างกับ Tara นะคะ ทีนี้แหละ คนอื่นเนี่ยจะรับมือไหวหรือเปล่า นักมวยนะลูก นี่แชมป์เหรียญทองโอลิมปิกของประเทศไทยนะลูก เย้ เป็น วายวาย Tara นี่แม่เป็นแฟนคลับเขานะลูก
จะง่วง
ดูนี่ดูนี่ดูนะ ดูนี่ดูนี่แตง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  นักมวยนะลูกนะเที่ยวเที่ยว ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแก
เก่งเลย
โอ้มาละโอ้มาละเกินมาละเกินเยี่ยม เยี่ยมเลยเห็นไหม
เก่งอ่ะ
มันจิ้งจก
เดี๋ยวจิ้งจกทำไมกุ๊กกุ๊กกุ๊กล่ะ
หยุดได้ทำไงก็ได้ให้เขาหยุดนี่
ทำยังไงให้ลูกเกิดมาแล้วลูกเป็นเด็กดีแล้วก็น่ารักเป็นอภิชาตบุตรเหมือนที่พี่สมรัก มีทุกวันนี้
คือจริงๆจริงๆตอนเด็กต้องบังคับเขานะต้องกล้านะเรารักอยู่ ผมยังพวกหัวโบราณอ่ะรักวัวให้ตีรักลูกให้ผูก
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี โอ้ยเกือบแก้ไม่ทันกล้องสั่นเลย แม่โดนตีไหมคะ
แม่โดนตีตูด
คิดว่าลูกของตัวเองเนี่ยลูกสาวอยากลองมาเลี้ยงหลานคิดว่าเขาจะเลี้ยงไหวไหมคะ
ปกติน้องมันก็ไม่ค่อยเลี้ยง ผมว่าขนาดผมยังแย่เลยนะ
เอาว่าวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่มาเยือนบ้านชมพู่นะคะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังว่าเป็นยังไงไหวหรือเปล่าขอบคุณนะคะน่ารักมากขอบคุณแม่ด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านพี่ชมพู่ก่อนบ่ายคลายเครียด
โอเค สวัสดีค่ะ
น้องตื่น
ถ้างั้นจะเลี้ยงน้องได้เนี่ยน้องก็ต้องมีอาหารการกิน ค่อยๆปาดข้างบน นี้ เป่า อ่ะลอง
เอาหัวแล้วดิ แกทำงานเมื่อกี้
ให้ดู
ตึมตึม ตึม ตึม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  โอเคโอเคกินกินกิน
คือมาเลี้ยงเด็กอ่ะต้องรู้ด้วยนะว่าอาหารเด็กเป็นยังไงอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยที่น้องกินอ่ะ มีแต่ของมีประโยชน์
มันคืออะไรคะอร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
มากินก่อน แหมกินน้อยเชียร์แหมนะเหลือให้ฉันเยอะนี่เพื่อ Tara เลยนะที่จะกินทั้งคำเลย มันเป็นยังไงไม่รู้มันแบบบดๆอ่ะไม่มีอะไรให้เคี้ยวแล้วมันก็แบบ
แล้วมันเป็นรสชาติไงอร่อยไหมมันหวานไหม
ไม่มีรสชาติอะไรเลยอ่ะแต่ไม่ได้แย่นะ
แล้วถ้าให้กินอีกคำเอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยนั่นเข้ากับเด็กได้แล้วนั่นน่ะ
ถ้าไม่รอดล่ะคะ
จะแอบดู
ถามว่าจะมาจะกราบกราบเอามุกกับบิ๊กกับปุ๊กกับปะ ไอ้เนี่ย
โอ้เย็ดด้วยโอ้เย็ด
มันจะมา มันจะข้างกับข้างจริงเหรอมันจะเขา เฮ้ย เมื่อ
โอ้
อาจารย์ปากกาครับคะหนูอะ
Tara เขาเหมือนเป็นเด็กเริ่มจำละว่าใครคือใคร ถ้ามาใหม่ๆเนี้ยต้องใช้เวลาเขาแป๊บหนึ่งพอเขารู้ว่าแบบเอ้ยเป็นมิตรหรือว่าอยู่ได้เขาก็จะ
Okay.
โอ้ยน้องเหมือนกลัว
เอ้ย
ร้องแล้วจะร้องไห้แล้ว
ขออุ้มหน่อยหนูน่ารักอ่ะอุ้ย
ปาอาจารย์ร้องเพลงสิ
Baby จ้า baby จ้า baby จ้า baby จ้าอามี สงสารน้องแกต้องร้องเพลงแกใส่น้อง
เออ
โอ้ย
อ่ะแต่แต่แต่โอ้ละกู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 โอ้ลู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 โอ้ปะปะปะดูยาปะดูปูยาปูทะเลโอ้ละลงทะเลบางไอเปแล้วเธอละเขาโอ้
งงหนักกว่าเดิม
เฮ้ยได้อยู่
โอ้มีเธอรักฉันคนเดียว โอ้
เพี้ยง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 
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเราเอาของเล่นมาให้น้องดีกว่าค่ะ ขอหุ่นยนต์เลยค่ะ พี่ซื้อของเล่นมาฝาก ซื้อของเล่นมาฝาก ดูนี่นี่ Tara ดูนี่ อะไรอะ เฮ้ย น้องอันนั้นว่ะแกะไงวะเนี่ยแกะก่อนแกะก่อนน้องชอบ
น้ำยาช่องแปด
ชอบบอกเสียงหนึ่งที ชอบพูดหนึ่งที ชอบยิ้มหนึ่งที มีอีกอย่างด้วยมีรถด้วยนะ ขอรถหน่อยค่ะ ไม่ออกค่ะ
จ้า
เออ รู้รีบใช่ไหมแป๊บนึง
เออ
แป๊บนึงแกะไม่ออก นี่เล่นอย่างนี้ก่อน เราเล่นได้แค่นี้
ลื่นหน้า
อ่ะลอง ได้เดี๋ยวเราลองนอนไหมพี่อยากรู้เหมือนกันพี่จะพาน้องนอนได้หรือเปล่า ลองนอนไหมเด็กนอนท่าไหน เงยหน้าหรือคว่ำหน้า กินนมไหมน้องเพิ่งกินข้าวมาแกจะบ้าเหรอ ยังอยากเล่นอยู่ยังอยากเล่น เวลาเขาเอาเด็กนอนเขานอนยังไง
เราให้น้องกินนมก่อนไหม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ให้น้องกินนมก่อน
น้องไม่นอน จุ๊บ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  นอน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  ไม่น้องวันนี้ภารกิจก็ยังไม่สำเร็จแต่ว่าน้องชอบของเล่นก็ถือว่าโอเคแล้วสำเร็จเดี๋ยวจะขอมาใหม่ค่ะพี่ชมพู่ได้นะเดี๋ยวพี่ไปเยี่ยมอีกเนาะโอเคไหมโอเคไหม
ใช่ ผ่านแล้ว ได้มาเล่นกันได้
อ้ายน้องมา ยอด
ให้มาไหมลูกให้มาป่ะ
ยอด มาต้องมาทางนั้นเดี๋ยวมาก็ฝากแฟนคลับช่อง Kamsingfamily นะคะไปกด Subscribe นะคะช่องพี่ชมพู่ด้วยเดี๋ยวอะไรไม่ต้องวันนี้ให้พี่ชมพู่เขาจะฝากช่องเขาเหมือนกัน
เป็นแล้วไถ
ธนาแม่อยู่นี่
เล่นไปแล้วเนี่ยไถได้แล้ว
ธนาหนูไม่ติดแม่แล้วเหรอลูก
นมกินนมกินนมกินนม
เฮ้ย
เฮ้ยกิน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 
ฟันกำลังขึ้นไงคันฟันเนี่ยดูตามขอบเนี่ยรับฟันไว้ทั่วเลยเนี่ยนึกว่าจะเป็นเมาคีนะ
น่ารักอ่ะ
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณที่มาเยี่ยมบ้านพี่มาเยี่ยมน้องธารานะ
ยินดีค่ะขอบคุณพี่ชมพู่แล้วก็ขอบคุณทีมของพี่ชมพู่ด้วยที่ให้หนูมาถึงบ้าน
ค่ะถือว่าผ่านด่านมากนะเพราะปกติธาราไม่เอาใครแล้วก็คือตอนนี้ลืมแม่ไปแล้วด้วยได้ของเล่น
เดี๋ยวจะมาอีกนะคะ
ได้ฝากกดติดตามช่องน้องเขาจริงๆแฟนคลับเขาว่าติดตามเขาอยู่แล้วแหละและให้แฟนคลับเขาไปติดตามช่องเราด้วย
ใช่ทุกคนต้องกดติดตามช่องพี่ชมพู่แล้วก็เดี๋ยวเบสอ่ะจะมาหาน้องอีกแต่ถ้าน้องโตขึ้นหล่อเดี๋ยวหนูรอจีบน้องเลยค่ะแม่
อุ้ย แอลเด็ก
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะแม่
ตายแล้วขอบคุณมากเลยค่ะ
แอลทุกคนไม่ได้
ขอบคุณนะคะฝากด้วยนะคะคลิปนี้น่ารักมากๆธารา
โอเคผ่านแล้วขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายไหมบ๊ายบายก่อนไหม
ธาราแม่อยู่นี่ ธารา
บ๊ายบายไหมหนูไม่ร้องแล้วเหรอ ไม่ร้องแล้วอ่ะลูกนี้เอาของเล่นให้ตั้งแต่แรกแล้ว
เดี๋ยวถ่าย 1 2 3
ให้ของเล่นตั้งแต่ก่อนไปกินข้าวแล้วใช่ไหมจะได้ไม่ร้องใช่ไหม ใช่ไหมเออไม่ร้องแล้วไปเราไปข้างล่างกันเถอะ
เป็นเด็กอยู่เป็นอ่ะดีจังเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ
มีผู้ชายเข้าบ้านเราเฮ้ย
ทีมงานหนูเองเป็นไงคะชอบไหมคะ
งาน ไม่ค่อยมีผู้ชายเข้าบ้านไง